หรือยัง
พร้อมแล้วครับ
three
3 2
two
1
one สวัสดีครั
ครับ
บ วันนี้มีของเล่นใหม่มาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องปั่นไฟฟ้า เป็นของแถมนะครับของแถม วันนี้เราจะมานี่ Herbal Mix ตัวนี้ จะเป็นตัวที่เพิ่มภูมิคุ้มกันต้านไวรัสนะครับ ตอบโจทย์ช่วงที่โควิดระบาดนะครับ เวลาทานก็ครั้งละ1ซอง แบบนี้1กล่องมี30ซองนะครับ เวลาทานก็เติมน้ำแล้วก็เขย่าทานได้เลย แต่ว่าวันนี้เราจะมีพิเศษหน่อย มีเครื่องปั่นแบบนี้มานะครับ เป็นเครื่องปั่นไฟฟ้านะครับ
ไฟฟ้า
yes นี่มันก็จะมีใบพัด แบบนี้มาเห็นไหมถ้าปิดไม่สนิทมันจะไม่ทำงานเห็นไหม มันจะไม่ทำงาน เห็นไหมมันจะมี safety ของมันเห็นไหมต้องปิดให้สนิทแล้วก็ให้ตรงล็อกมันถึงจะทำงาน มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ นี่จะมีเซ็นเซอร์อยู่จะมีขีดตรงนี้ โอเค เมื่อตรงแล้วเราก็สามารถ นี่มันจะมีปุ่มตรงนี้นะสามารถชาร์จได้ด้วยนะก็กด นี่เป็น double click หรือว่ากด2ครั้ง นี่ทำงานเพื่อให้การปั่นสมบูรณ์แบบมากขึ้นแล้วก็คว่ำไว้นะครับ นี่นี่ดีไหม
ดี
ดี แบบนี้สะดวกสบายพกพาได้ชาร์จได้ กด1ครั้งก็จะหยุด โอเค สวัสดีครั
บ๊ายบา
บบ๊ายบาย เจอกันใหม่
ยใครครับบ๊ายบาย